อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ครับอยู่บ้านดูพระเครื่องก็วันนี้จะพามาดู อ่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ นิยมอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะ ก็คือเป็น รูปถ่ายของหลวงพ่อกวยครับครึ่งองค์ของปีหกสามนะ อันนี้เราจะมาดูให้เทียบกันว่า ระหว่าง บานที่แท้กับบานที่เก๊นะครับ หรือว่าบานที่ลอกเลียนแบบมาเนี่ย มันจะมีจุดวิธีดูอยู่นะครับว่า ข้อแตกต่างเนี่ยมีอะไรมั่ง ก็อยู่จะมีอยู่ประมาณสักสองสามจุดเนี่ยฮะ แต่ว่าที่จะพามาสอนวันนี้ก็คือ มีอยู่จุดหนึ่งที่ว่า ดูทีเดียวแล้วชัดเจนเลย ส่วนพวกเรื่องลายน้ำเนี่ยก็ หลายคนก็น่าจะรู้มาแล้วแหละว่ามันเป็น ลายน้ำแบบไหนครับ แบบบานแท้ครับ อันนี้จะบอกก่อนว่าสองบานนี้สองบานบนเนี่ย อันนี้จะเป็นของของปลอมนะครับ ของไม่แท้ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นของแท้นะฮะ นี่ ดูภายนอกก็ ยังแยกกันไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีการดูนะครับว่าระหว่าง ของเก๊ของแท้นะครับ ของรูปปีหกสามครึ่งองค์เนี่ยฮะว่า วิธีดูเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ลายน้ำฮะ ลายน้ำ ของบานเก๊นะครับ จะเป็นแบบกระจายกระจายกระจาย ซึ่งถ้าเป็นของแท้เนี่ย จะต้องเป็นแบบว่าเป็น จุดๆลายเฉียง ขึ้นไปบนขวาบนเงี้ยฮะ อ่าเดี๋ยวมาส่องกันก่อนครับ เนี่ยครับผม ที่เป็นเฉียงเฉียงขึ้นบนแป๊บหนึ่งฮะ อ่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นจุดๆแล้วก็ทะแยงเป็นข้างบนข้างบนไปเป็น ขวาบนนะครับผมเส้นเม็ดส้มๆเนี่ยจะทะแยงขึ้นไปเป็น ทางเขาเรียกอะไรขวาบนอะเฉียงไปขึ้นข้างบนเงี้ยฮะ ซึ่งถ้าเป็นของปลอมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นแบบ จุดๆๆแบบกระจายกระจายไปนะครับไม่ได้ไม่เรียง ให้ดูเทียบทีฮะ อ่าเนี่ยฮะเห็นชัดเลยเนี่ยว่าเป็นเรียงๆขึ้นไป เป็นเส้นเฉียงครับ จุดๆๆๆต่อกันเนี่ย นะครับผม กับจุดที่สองก็คือตรงลอลิงฮะ อันนี้จะดูส่วนใหญ่เป็นเกณฑ์ดูนะครับว่าลอลิงของปลอมเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำไม่ชัดนะครับคำว่าหลวงพ่อครับ คำว่าหลวงลอลิงฮะ หอหีบลอลิงโซนนี้ครับจะทำไม่ค่อยชัด ถ้าของปลอมก็ นี่ประมาณนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆดูตรงลอลิงครับจะเป็นก้อนๆ อืม เนี่ยคำอื่นก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่จะเป็นก้อนๆครับแต่ถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ย อ่านี่เลย จะคมอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นๆเลยอย่างเงี้ย อ่านชัดเลย หลวงพ่อกวยนะครับผมนี่ ชุตินทโล ซึ่งของแท้เนี่ยบางทีก็อย่างดูอย่างบานนี้บานนี้ไม่แท้นะ อ่าเนี่ยเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยลายน้ำก็ เนี่ยเป็นกระจายกระจายเหมือนกันฮะ ไม่เรียง แต่ถ้าดูไกลๆแยกไม่ออกนะฮะ คือ ของแท้นะครับยันที่ปั๊มเนี่ย มันจะมีสองแบบคือยันนูนกับยันยันยันจมนะฮะหรือว่ายันไม่นูนเนี่ย ถ้าเป็นยันนูนก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่จะเป็นเส้นโค้งอย่างนี้เลยแบบเป็นนูนๆ เนี่ยไหมเม็ดสีเขาจะเรียงขึ้นไปข้างบนนี้ ไปเฉียงๆนี่ครับอันนี้ยันนูน อันนี้รู้สึกว่าถ้าเป็นยันนูนส่วนใหญ่ก็จะมีเขี้ยวนะ นี่ฮะ อ่าเขี้ยวอยู่อย่างเงี้ยที่เป็น ติ่งออกมานิดๆนะครับ อันนี้เขาเรียกเขี้ยว ของปลอมก็มีนะนี่อย่างนี้ของปลอม แต่ของปลอมมันไม่ค่อยติดอ่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ฮะ ของปลอมก็ทำได้ครับแบบมีเขี้ยวยัน แล้วก็ของแท้เนี่ยแบบเป็นแบบที่สองคือเป็นยันจมนะฮะ มันจะไม่นูนแบบ เนี่ยมันจะนูนแค่เนี้ย มันไม่คมมากนะ เนี่ยมันก็จะนูนแค่นี้ฮะ มัน มันจะไม่เหมือนแบบเป็นแท่งๆอย่างนี้ เนี่ยอันนี้จะเป็นแท่งๆเลย อันนี้เขาปั๊มจนกระดาษฉีกเลยฮะนี้ แล้วก็ตัวอักษรอันนี้นะฮะ นี่ก็จะมีเส้นสีซ้อนๆเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยครับ ถามว่ามีหลายแบบนะที่แบบว่าเป็นตัวอักษรนะที่แบบแบบแท้ฮะ แต่ก็ยังคงความคมคมชัดไปอยู่ฮะ ซึ่งต่างจากพวกนี้นี่ นี่ เนี่ยจะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยฮะ มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าเป็นลอลิงนะ ต้องมองไกลๆ แล้วก็ ถ้าดูไกลๆนี่ก็ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าถ้าเกิดมองผ่านๆเนี่ย ภาพแท้เนี่ยส่วนใหญ่หลวงพ่อจะหน้าตาสว่างกว่านะฮะ ก็เพื่อนๆก็ไปลองดูกัน ส่วนใหญ่ถ้าจับมาปุ๊บก็ดูตรงลอลิงกับหอหีบไว้ก่อนเลยครับ ถ้าเกิดชัดเนี่ยก็น่าจะอนุมานได้เลยว่าน่าจะแท้นะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบครับ ก็ฝากกดไลค์กับกด ซับสไครบ์ ให้ทีนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับผม